เพิ่มร้านค้าเพิ่มช่องทางการขายของคุณในเพจ Facebook ทำด้วยมือถือครับทำแบบนี้ครับ อันดับแรกนะครับให้มาที่แอป businesssuite นะครับหรือตัวจัดการเพจนั่นแหละนะครับ จากนั้นมาที่ตรงนี้ครับจุดๆหลายจุดเนี่ยนะครับ แล้วก็กดคำว่านะครับ มันจะมีคำว่าสินค้านะครับ ก็กดคำว่าสินค้านะครับ คราวนี้อันนี้คือรายการร้านค้าหรือสินค้าที่เราแปะไว้ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณมีหนังสือมีแชมพูมีเสื้อผ้ามีลิปสติก คุณก็สามารถใส่ไว้ได้เลย คราวนี้ถ้าคุณจะเพิ่มกดตรงคำว่าเพิ่มครับ จากนั้นคุณก็ใส่รูปภาพที่คุณต้องการเห็นไหมครับ ใส่รูปภาพที่คุณต้องการ แล้วก็ใส่ชื่อ เช่น สมมุติว่าชุดเดรสสีเหลืองราคาเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบอกไว้ชุดเดรสสีเหลืองไซส์ S M L อันนี้ก็ใส่ตรงคำอธิบายนะครับ แล้วก็ใส่ราคาของคุณตรงนี้ครับคำว่าราคาเต็มนะครับ แล้วก็กดคำว่ามีในสต็อก อันนี้เป็นต้น นอกจากเราเพิ่มเรายังสามารถแก้ไขได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าเรากดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถกดแก้ไขได้ เราก็แค่พิมพ์ข้อความใหม่เท่านั้นเอง ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ชอบครับ